Dụt Dụt Dụt, Dụt dược Dụt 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 dược Dụt, dược tờ dược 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 จออกากที่นี่มาดูขวาขวากดตรงตรงได้คิดด้เออมาดูขวาคันนี่ไปนู่นเอาห้อง

ยุดหยุดหัวเราะหัวเราะมายืนเลยยืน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 แล้ว,ลวยืนทีนี้นนนนอุ้มเลยยืนไม่ให้นั่งถ้ายังนั่งหลังคม่อมเอดี๋ยวครูจะให้ยืนสีแล้วนะมะ